สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง ไปขายของหลายมื้อบ่ค่อยได้เบิ่งต้นไม้เลย บ่ค่อยได้สังเกตเนาะค่ะเนาะ เห็นใบมันสอย เบิ่งดูพี่น้อง หอยทาก ออกแม่แพร่ลูกบักอย่างหลายเลย เฮ้ย กินใบไม้หมดเลย พุ้นน่ะ เฮ้ย เพิ่งสังเกตจ้ะ บ่ค่อยได้สังเกตเนาะค่ะเนาะ ตาย แต่กี้มันเห็นโตสองโตเอง บ่คิดว่ามันสิแพร่หลายปานนี้ เบิ่งนะ ดูสิ ดูสิ ไปละ น่ะ ตายแล้ว บ่ไหวนั่นแบบนี้ พุ้นน่ะ น้อง ตาย สิมากินใบไม้บ่ได้ บ่ได้ ต้องกำจัดเด้นี่ ได้ยินแต่เพิ่นว่า ใบไม้ก็แห้ง บ่ค่อยได้ดูแล ขายของก็ฮ้อนแดดหลายพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อน ฮ้อน เบิ่งเลย เฮ้ย บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้ หอยนี่ ใบไม้จะว่าสอยหมด เนี่ย แม่มันคักๆ ตัวนี้ แม่มันคักๆ เนี่ย สิจับมันไปปล่อยไสดีเนาะ บัดนี้มาหลายแท้ เฮ้ย หลาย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  พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ว้าย เฮ้ย แต่กี้คือจั่งบ่หลายปานนี้ นี่ พี่น้อง เบิ่งแหน่ ตาย พี่น้อง ข้อยจะไปปล่อยไส ยากแต่นำขายของต้นไม้ข้อยก็เลยเว้ย ไม่สวยเลย มีแต่หลอย มาหลอยกินใบไม้หมดพุ้นน่ะ เอ้ย มันหลายแท้พุ้นน่ะ หลาย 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 เบิ่งแหน่ มีไปหมดซุต้นแล้วโลดจ้า เบิ่งแหน่ เฮ้ย หอยกินต้นไม้ข้อยพุ้นน่ะ มีไปหมด ตาย ต้องแม่นแม่มันคักๆ เนี่ย ต้องแม่นแม่มันคักๆ ตัวเนี่ย แม่มันคักๆ เดี๋ยวจัดการเลยทั้งลูก สิไปปล่อยไสน้อ เนาะ เนาะ ปล่อยไสน้อบัดนี้ ใบไม้สอยหมดเลย มีทุกมุมนะ ตาย ปล่อยไสน้อคะนี่เนาะ แต่กี้มันก็เป็นตาฮักอยู่ดอก บัดนี้มันก็กลายเป็นตาฮักแล้วพี่น้อง มันหลายเกิน กลายเป็นตาฮักแล้ว แต่กี้เป็นตาฮัก บัดนี้มันเลยเป็นตาฮักแล้วบัดนี้ มันหลาย มันเยอะเกินพุ้นน่ะ ตะมอตะแมะตะมุติมิพุ้นน่ะ ภาพสองก็มีพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ย บ่ไหว บ่ไหวแบบนี้ เยอะเกิน เยอะเกิน จะมากินแบบนี้ไม่ได้นะ อยู่ซื่อๆเป็นหยัง ก็ต้องมากินต้นไม้ต้นไหนกัน ปากว่าแม่นสิบ่ออกแม่แพร่ลูกหลายปานนี้พุ่นน่ะ เอ้ยอย่า ไม่ได้นะ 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 เดี๋ยวนะ โอ้ย อยู่ซื่อๆ มากินกันบ่ได้นะ เขาทะนุถนอมต้นไม้ก็ดอก บ่ใครได้ดูแลนะ บ่ได้ดูแล 3-4 มื้อมากินของกัน ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โอ้ย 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 อย่านะ อย่านะ โอ้ย ตกไปแล้ว ตก นึกว่ามันสิบ่แพร่ปานนี้ ไปละ เฮ้ย หลายให้
แบกไว้ที่ไหล่ครับ เกียร์บ้านเกียร์โต
อยู่ในนี่
มาได้ว่าเกียร์เกียร์ไว้ยังไงได้ซ้ำเกียร์มาพออยู่บ้านอยู่เฮือน เรามาเกียร์เหลือบางอย่างเกียร์มาเข้าใจ เอาแบกไว้ที่ไหล่ครับ เอาเกียร์ได้ครับเกียร์ เกียร์บ้านเกียร์โต
เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง
เกียร์ได้ครับเกียร์ เรามาเกียร์ได้หน่อย ยาเกียร์มาเข้าใจหรือเปล่า ที่แรกไว้ที่ไหล่นะครับ เรื่องซ้ำไปเกียร์มาพอ
เบิ่งแน่พี่น้อง เดินเป็นขบวนเลย เก็บมากองไว้ เดินเป็นขบวนเลยนะ มันสิเดินไปไส หน้าบ้านยังบ่ทันได้งามอยู่พี่น้องเลย นี่ เดินเป็นขบวนเลย จะไปไหนกันจ๊ะเด็กๆ แต่จะจับไปปล่อยที่กว้างๆ นะจ๊ะ แม่เพิ่นน่ะ เบิ่งมันเหี่ยวใส่ดำหมดเลย เดี๋ยวจะจับไปปล่อย ปลาใหญ่ๆ ไปปล่อยใส่ดีพี่น้องเอ้ย หลายคัก คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจะจับเด็กๆ ไปปล่อยปลาก่อน เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย